หลังจากชาวเขมรนะครับถูกส่งไปตามไร่นาต่างๆทั่วกัมพูชานะครับ เขาก็ถูกจับไปทำงานในไร่นา จาก 14 ชั่วโมง 16 ชั่วโมง บางคน 18 ชั่วโมงครับทำงานทั้งวันพอได้เวลากินข้าวนะครับ ก็ได้กินได้น้อยมากเลย แถมถูกจับแยกจากครอบครัว ไม่มีเสรีภาพ ไม่มีครอบครัว นี่ก็คือนรกบนดินเป็นทาสนั่นเอง แล้วใครที่พวกเขมรแดงนะครับ นั้นได้ ตาหน้าไว้แล้วว่าเป็นผู้กระทำผิดจริงๆ ไม่ต้องไต่สวนอะไรครับ ก็จับฆ่า ยิง หรือว่าถ้ากระสุนไม่พอก็ จับ ขวานหรือว่ามีดฆ่าตรงนั้นเลยครับ แล้วก็นำศพนั้นเนี่ยไปทิ้งที่ทุ่งสังหารนะครับ ซึ่งมีทั่วกัมพูชาเลย 300 แห่งนะครับ แล้วก็ ถูกพบว่ามี ศพเป็นแสนๆรายนั้นเลยครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับโชคร้ายไม่โดนฆ่าตอนนั้นนะครับ ก็ถูกส่งไปที่คุกทรมาน S21 นะครับ ซึ่งผู้คุมคุกเนี่ยจะใช้ทุกวิธีเลยครับทำให้ ผู้โชคร้ายเนี่ย สารภาพไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเท็จ ไม่ว่าจะเป็นอยากให้สารภาพว่าเป็นสายลับอเมริกา สายลับเวียดนาม สายลับจีน ก็ใช้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการใช้การทุบตี ขึงแขนขาช็อตไฟฟ้า ตัดนิ้วออกเลย ทำทุกวิธีเลยครับ จนผู้บริสุทธิ์กลายเป็นผู้กระทำผิดได้ครับ ซึ่งหนึ่งหลายๆ คนใน คุกเนี่ยครับมีรายงานว่ามีทั้งเด็กและทารกที่ตายนั้นด้วย จาก 14,000 คนนะครับที่ถูก register ว่าถูกส่งไปที่ คุก S21 เนี่ยมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่ 12 คนเองครับ โหดร้ายมากเลยครับผม